ทำยังไงให้ผู้ชายไม่สู้นะคะทำยังไงให้ผู้ชายที่ไม่สู้ไม่แข็งกลับมาดีนะคะเบื่อทุกวันเนี่ยตอนเนี้ยเขาก็ปลุกอารมณ์แล้วก็ปลุกไม่ขึ้นนะคะแต่พอเขามีอารมณ์เนี่ยเขาก็จะใส่เราเลยค่ะอืมประมาณนั้นนะคะตอนนี้นี่คือคือเบื่อมากอยู่กันมาด้วยกันเนี่ยปีสองปีแล้วก็รู้สึกว่ารำคาญเพราะว่าเราไม่เคยเสร็จเลยนะคะเขาก็เวลามันจะมีอะไรเขาก็ตะบี้ตะบานบอกอย่างนั้นลุยเลยไม่สนใจเราแต่พอเขาไม่สู้ไม่แข็งเขาก็ไม่เอาเลยเหมือนกันเขาหกสิบเราสี่สิบห้าคุณหมอ
อืม อ๋อก็มีอายุด้วย
อืม
ก็มีปัจจัยเรื่องของเรื่องของเอ่ออายุด้วย
<chuckles> มีอายุ ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าไอ้การที่ไม่สู้ของคุณผู้ชายเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะมากพี่ต่าง
อืมค่ะ
เยอะมาก มีได้ตั้งแต่ปัจจัยทางกาย ก็คือโรคประจำตัวต่างๆที่อาจจะมีผลต่อระบบประสาทกับระบบหลอดเลือด
อืมอืม
แล้วก็มีในเรื่องของฮอร์โมนอีก แล้วก็มีปัจจัยทางด้านจิตใจอีก
อืม
ความเครียดเอยอะไรเอยนอนไม่หลับอะไรเงี้ยก็มีผลเนาะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีปัจจัยเรื่องยาที่ใช้อีกอายุหกสิบเนี่ยโดยส่วนใหญ่ประชากรไทยหมอคิดว่าคงมีโรคประจำตัวอย่างน้อยหนึ่งอย่างสองอย่างแล้วแหละความดันไขมันเบาหวานอะไรพวกเนี้ยซึ่งโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นไขมันเรื่องเบาหวานหรือว่าเรื่องความเอ่อความดันเนี่ยพวกนี้มีผลทำให้การทำงานของหลอดเลือดเนี่ยมันเสื่อมไปซึ่งต้องยอมรับว่าอวัยวะเพศของคุณผู้ชายเนี่ยมันก็ประกอบด้วยหลอดเลือดซะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
โรคประจำตัวอะไรก็ตามที่มันมีผลต่อคุณภาพของหลอดเลือดแน่นอนแหละว่ามันก็มีผลต่อคุณภาพของการแข็งตัวของคุณผู้ชายเนาะเพราะฉะนั้นณอายุเท่านี้เนี่ยแล้วมันไม่สู้สม่ำเสมออ่ะพูดง่ายๆถูกกระตุ้นเราไม่ได้สู้สม่ำเสมอก็อาจจะมีปัจจัยจากปัญหาทางกายด้วยอันนี้ก็อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะแต่ว่าอีกอันนึงที่หมอว่าเป็นประเด็นมากกว่านะจะเป็นเพราะว่าคุณผู้หญิงไม่เคยเสร็จเลยสักหนเดียว
อืม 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 ค่ะ
เออมันมันมันเหมือนอาจจะไม่ได้มีเยอะแต่ว่าเวลามีก็เหมือนมีไม่ไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่ก็อาจจะจับมือกันไปคุยเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ couple therapy
อืม
เป็นกลุ่มนักจิตวิทยาหรือว่าคุณหมอที่ก็จบมาทางด้านเอ่อสุขภาพทางเพศเนี่ยเขาก็จะสามารถให้คำแนะนำในเรื่องของคู่ครองได้เนาะพี่ต่าง
ค่ะ
ว่าอาจจะต้องปรับจูนกันยังไงเพราะบางทีคุณผู้หญิงก็อาจจะเกรงใจกล้าที่จะบอกเราก็คือกล้าที่จะบอกหมอกับพี่ต่างแล้วว่าเออไม่ happy ไม่
อืม
enjoy
ค่ะ
แต่ไม่เคยกล้าบอกแฟนตัวเองเลยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าบอกเขาไปแล้วเขาจะรู้สึกแย่หรือเปล่าคือคือคิดแทนไงคือคิดแทนว่าแต่จริงๆแล้วเรื่องพวกเนี้ยสำหรับคู่อะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันถ้าสมมติไม่กล้าที่จะคุยเองอ่ะอยู่ก็อาจจะต้องหาคนกลางที่เป็นคน
<chuckles> อืม
communicate หรือว่าคนคุยให้ค่ะอืม
ค่ะ
รักคืออะไร